ร้านพิพัฒน์ช็อปบริการขายเพชรขายสัตว์ใน Pet Simulator ในราคาถูกก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันในที่เว็บไซต์พิพัฒน์ช็อปกันได้นะครับเอาละครับขอก้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง pipat61 ด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า ครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนำก้อนหินนะครับที่ได้จากการตกปลาหรือการขุดนะครับเอามาทำเป็นที่สุ่มชามนะครับโดยการใช้สุ่มนะครับเราจะใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้นส่วนต่อหนึ่งหินชามนะครับก็ผมมีทั้งหมดจริงๆมีทั้งหมด สองพัน นะครับได้ทำการ craft ไปหน่อยแล้วนะครับได้มา ห้าสิบสาม นะครับก็ทั้งหมดน่าจะได้ประมาณสัก สองร้อยฝาก้อนก็เป็นไปได้นะครับมาลองกันนะครับว่าผมจะสุ่มชามในวันนี้ได้ชามอะไรบ้างนะครับในมูลค่า ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับที่เสียไปนะครับจะได้กลับมาเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ Let's go ซึ่งต้องบอกเลยนะครับอย่างแรกที่เราต้องทำแล้วก็น่าจะใช้เวลาอย่างมากนะครับนั่นคือการ craft นะครับส่วนวิธีการ craft นะครับเราต้องมีหินก่อนนะครับหินได้จากการขุดและการตกปลานะครับมันจะมีหินกระถางสองอย่างนะครับที่ได้จากการขุดและก็การตกปลานะครับอ่าถังรู้สึกว่าจะได้จากการขุดแล้วก็หินอ่าจะได้จากการตกปลานะครับนำหินพวกนี้นะครับมาแลกที่โซนเจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็จะมีอ่าแท่นเครื่องมายากลนะครับมันเขียนว่าเงี้ยไม่รู้ว่าแท่นอะไรนะครับโอเคเราก็เข้าไปที่แท่นนะครับเราก็กด craft ได้เลยนะครับกดที่ปุ่มสีเขียวนะครับแล้วก็ craft จะได้ทีละหนึ่งอันนะครับอันนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับนั้นเดี๋ยวผมขอเร่งเวลาตอน craft เสร็จเลยนะครับ เอาละครับดูเหมือนว่าถ้าเรา craft ไปเรื่อยๆนะครับมันจะปลดล็อก achievement ของทางด้านตู้สุ่มอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าถ้า craft ครบร้อยอันเราจะได้อะไรมั่งครับ craft ครบหนึ่งร้อยอันเราจะได้เอ่อหนังสือนะครับ Magic Orb นะครับนั่นเป็นลูกหนังสือลูกกลมๆที่เก็บไว้ยิงพวกตามกล่องพวกเหรียญนะครับก็จะได้หนังสือเล่มนี้มาสองเล่มนะครับอ่า craft ครบหนึ่งร้อยอันนะครับแต่ถ้าเรา craft ครบสามร้อยอันเราก็จะได้อ่าทางด้านของ charm นะครับซึ่งมี charm Overload ด้วยนะครับอันนี้จะดีมากเลยนะครับเดี๋ยวอนาคตจะน่าจะต้องมาทำคลิปต่อนะครับให้ครบสามร้อยห้าสิบอันนะครับก็เดี๋ยว craft ให้ถึงร้อยอันก่อนนะครับน่าจะอีกสองอันก็น่าจะเสร็จครับแล้วก็อันสุดท้ายครับน่าจะเสร็จเฟสแล้วเราก็น่าจะได้หนังสือมาสองเล่มนะครับนี่ได้รับเรียบร้อยครับ Magic Orb อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการใส่ก็เหมือนหนังสือทั่วไปเลยนะครับนี่นี่นี่พอใส่ใส่มานะครับมันก็จะเป็นลูกกลมๆนะครับเก็บไว้ยิงนะครับเก็บไว้ยิงปืนเป็นปืนเลเซอร์อย่างนี้นะครับมันก็จะยิงออกมาจิ้ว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 เห็นปะเห็นปะอ่ามันก็จะยิงประมาณนี้ครับยิงประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับแต่โดยรวมแล้วก็หนังสือนี้ยังไม่เป็นที่นิยมครับด้วยความแรงของมันยังไม่แรงพอแล้วก็ยังไม่เร็วพอครับรัวที่สามารถช่วยทีมได้มากนะครับปกติผมก็จะใช้ไปทางด้านหนังสือที่เป็น damage ไปเลยนะครับประมาณนี้โอเคครับครับต่อเลยนะครับ เอาละครับ แล้วผมก็ได้ทำการ craft ไปทั้งหมด หนึ่งพัน หินนะครับ ตอนแรกว่าจะ craft หมดเลยอ่า สองพัน หินนะครับ แต่รู้สึกว่าเออใช้เวลาการ craft นานมากนะครับ นั้นก็เดี๋ยว craft ไปพันหินก่อนนะครับ เดี๋ยวทำเป็นคลิปที่สองให้นะครับ ในการสุ่มอ่าชามอีกสองร้อยชามนะครับ ตอนนี้ทำการ craft มานะครับ ได้ทั้งหมดมา สองร้อยสี่ อันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ แต่เราต้องไปหาที่เปิดกันก่อนนะครับ ส่วนที่ที่ผมเปิดนะครับ จะเป็นโซนสุดท้ายเลยนะครับ ให้เดินขึ้นมานะครับ ก็จะเจอจรวดนะครับ โดยผมจะไปเปิดใต้จรวดนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ดี เอาเข้าไม่ได้ เข้าได้มากสุดตรงแค่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ เข้าได้หมดสุดแค่ตรงนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดกันตรงนี้เลยนะครับจำนวน สองร้อย ชามนะครับ ก็มาดูซิว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่ชามนะครับ โอเคครับ เริ่มเปิดกันที่ชามแรกครับ อ่ะเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนครับหนึ่งชาม เรียบร้อยโบนัส ดูมูลค่าก่อนนะครับ มูลค่าตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดห้า เอ็ม นะครับ ถ้าจะให้ผมคุ้มผมต้องสุ่มได้ชาม royalty นะครับ อ่า สักสาม สามชาม สี่ชาม ห้าชามประมาณนี้ถึงจะคุ้มนะครับ ถ้าไม่ได้เลยก็คือจะไม่คุ้มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะได้ชาม royalty หรือชาม Gatling หรือเปล่านะครับ ที่ดีๆนะครับ อ่ะ เฮ้ย Lightning แต่ยังไม่ดีครับ ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ Lightning อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ Lightning อีกแล้วครับ ได้แต่ Lightning นะครับ ตอนนี้ Agility ไม่ดีครับ อ่ะไปทีละสิบชามดีกว่านะครับ ทีละสิบชาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สิบชามได้มา ฮึบ โอ้โห โอ้โห เกลือมากนะครับ สิบชามแรกเกลือไปแล้วครับ ไป สิบชามต่อไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ อีกสิบชามครับ มาดูกันครับ เฮ้ย Gatling มาหนึ่งครับ Gatling อ่ะ Gatling Gatling มาสองครับ เฮ้ย Gatling มาสองว่ะ เอาว่ะ Gatling มาสองครับ ไปต่อเลยนะครับ อีกสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ หยุด เรียบร้อย ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย <laughs> อันนี้เงียบนะ รอบนี้เงียบนะครับ แต่ได้ Gatling มาสอง ก็ลบจาก สิบสาม เอ็ม ก็ยังขาดอีก สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ตอนนี้เรายังขาดกำไรไอ้ขาดทุนอีก สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ เดี๋ยวให้ได้ Gatling สัก สิบเอ็ด อันเราก็น่าจะคุ้มนะครับ มาต่อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ มาดูกัน ฮึบ เงียบครับ ยัง ยัง เงียบเลย อันนี้เงียบครับ สงสัยต้องไปต่อเลยนะครับ สิบครั้งครับ เงียบครับ เงียบเงียบเงียบ มี ที เอ็น ที มาหนึ่งแหละ เห็นเมื่อกี้แวบๆ ไม่คุ้มครับ ต่อครับ คุ้มหรือเปล่า ขอชามดีๆ เอ้า หมดแล้วเหรอ อ่า ยี่สิบครั้งมั้งนะครับ ต่อไปจะเป็นการสุ่มแบบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เริ่มครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับ ยี่สิบครั้งครับ มาดู โอ้โห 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 ดูทรงแล้วนะ น่าจะเอาเงินไปทิ้ง อ่ะ ไปต่อทีละสิบครั้งพอ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เงียบครับ อ่ะ หมดแล้ว ไปต่ออีกครับ ขอเปิดยาวๆเลยนะครับ ทั้งหมดหกสิบครั้งนะครับ ไป หกสิบครั้ง หกสิบครั้ง มันจะเหลือประมาณสี่สิบอันนะครับ กดไปให้เหลือจนฝ่าจะเหลือ อ่า สี่สิบอันนะครับ ยาวๆไปเลย เร่งเวลาหน่อย โอ้ มัน มันไม่เคยกดชามแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็มันเท่านี้มาก่อน อ่ะ มาดูกันนะครับ ฮึบ เรียบร้อย เงียบๆนะ โอ้ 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 เห็นชามแต่ละอันละท้อแท้ เฮ้ย ไม่มีเลยอ่ะ สงสัยต้องเข้าไปดูในกระเป๋าถึงจะรู้ มันมาไม่หมดไงใช่ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห Gatling สองอันครับ ตอนนี้ยังไม่มีชามดีๆนะครับ สงสัยต้องสุ่มไปต่อเรื่อยๆ ชามอันอื่นคือเน่าหมดแล้วนะครับ ชามที่ดีตอนนี้ก็คือน่าจะมีแค่ Gatling แล้วก็ Loyalty นะครับ โอเคครับ ขอทำการสุ่มต่อเลยนะครับ สี่สิบ อันให้หมดไปเลยนะครับ มาดูที่ว่าจะได้ Loyalty หรือจะเจ๊งครับ แต่ดูทรงแล้วเจ๊งมาหลายช่องแล้ว ช่องเราก็น่าจะไม่รอดใช่ปะโอเคครับ หมดเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด สองร้อย อัน ได้เวลาทำใจแล้วนะครับ ว่าจะได้อะไรมั่งครับทุกคน ว่าจะได้อะไรมั่ง เราเปิดดูเลยดีกว่านะครับ เข้าไปที่แพทชามนะครับ ชามใส่สัตว์เลี้ยง ทั้งหมดที่ได้มาจาก สิบ เอ็ม นั่นก็คือฮึบ เฮ้ย ได้ Gatling มาเพิ่มอันหนึ่งแต่ก็ยังไม่คุ้มนะครับ เสียไปทั้งหมดนะครับ ประมาณก็เอานี้ตีเป็น หนึ่ง เอ็ม เลยก็ได้นะครับอ่ะเสียประมาณเอ่อสัก แปด เอ็ม ได้ครับ เสียไปประมาณสัก แปด เอ็ม นะครับ ใครที่อยากลองลุ้นนะครับ ว่าจะดวงดีหรือเปล่าก็ลองไปซื้อหินมาก็ได้นะครับ เศษ magic นะครับ ไปทำการ craft เป็น charm นะครับ แล้วก็เอามาสุ่มก็ได้นะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าเค็มครับ เค็มเค็มจริงนะครับ ก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มให้ใหม่นะครับ วันนี้ขอเกลือไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันครับ see you again next time ไว้เจอเวลาต่อไปครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะครับ
家まで送ってもらいたいの、今夜満たされてたいの、できれば君にちょっと濡らしてほしいの、酔いで寄りたいの、ごまかしてキスしたいの、君といたいよ。